นี่ฟังมาร์คพิทบูลเนี่ยของจริง วันนี้ขอโม้นะผมรู้เรื่องราวทั้งหมดนะแต่ผมไม่พูด แต่วันนี้ถึงเวลาที่ผมต้องพูดแล้ว นะ คุณลองคิดดูนะวันนี้ผอช่องห้าเป็นข่าวไปทั่วโลกว่าถูกปลดเพราะอะไรเพราะเสนอข่าวรัสเซียเพราะเสนอข่าวจีนเสนอข่าวอิหร่านคุณคิดดูดิว่าประเทศจีนอิหร่านจะมองยังไงครับ ในดอนคุณควรจะถูกปลดมากสุดครับไม่ใช่พลเอกรังสี ท่านนายกนะท่านหลงกลนะคนใกล้ตัวท่านแล้วผมจะบอกให้ นะครับวันนี้นะรู้เปล่าว่าเรามีผลไม้ที่ตกค้างเนี่ย คุณลองคิดดูถ้าเกิดผลไม้เหล่านี้เน่าอยู่ที่ประเทศไทยท่านคือคนที่ถูกโจมตีคนแรกจะบอกให้ เพราะท่านคือหัวหน้ารัฐบาลพวกผมกำลังช่วยท่าน ถึงแม้ท่านจะมองผมเป็นศัตรูก็ตามนะ แต่ผมช่วยท่านเพราะผมอะไรผมต้องการช่วยเกษตรกรครับผมไม่ได้ต้องการช่วยท่านโดยตรงหรอกครับแต่มันเป็นเรื่องที่ภาวะจำยอมที่ผมจะต้องทำผมบอกแล้วว่า ผมจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผลประโยชน์ของชาติ ผมไม่ได้รับใช้คุณนะแต่ผมกำลังรับใช้ประชาชนครับ นะวันนี้คุณไปแก้ตัวเองแล้วกันครับว่าการที่คุณปลดผอช่องห้าเนี่ย คุณจะตอบคำถามนี้กับทูตรัสเซียจีนอิหร่านยังไง นะ ผมบอกแล้วไงว่าบางครั้งคนใกล้ตัวคุณเนี่ยแหละครับคุณนายกครับ เขาเอาแต่ตัวเขาเองคุณรู้ไหมว่าเขาเอา ซี ไอ เอ เข้าไปประชุมอ่ะ ในคอรมอที่ปรึกษาของรัฐมนตรีต่างประเทศเป็น ซี ไอ เอ คุณว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเราความเคลื่อนไหว ทุกอย่างในประเทศนี้นะมันก็อยู่ใน ที่ปรึกษาของท่านนั่นแหละ ที่จะนำไป เผยแพร่ต่อข้างนอกใช่ไหมครับ นั้นจำไว้นะ อืม เออ นี่เรื่องราวคือแบบนี้ฉะนั้นวันนี้ผมก็อยากจะแก้ข่าว ผมอยากให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เพราะว่าเดี๋ยวคนจะไปด่าผบทบว่าไปปลดพลเอกรังสีทำไม ถ้าไม่ได้ปลดท่านแค่ทำตามคำสั่งเจ้านาย ที่บอกว่าช่องห้าไม่ควรเผยแพร่ข่าวรัสเซีย เพราะ อ้าวพลเอกรังสีเป็นผู้อำนวยการบริหารสถานีช่องห้าเจอคำสั่งมันนี้ก็ไปไม่เป็นนี่ครับ ก็เหมือนถูกเบรกหัวทิ่มอ่ะ จะไปไงวะกูแต่นี่ไปไม่รอด ก็เลยเอาเอาเป็นว่าเพื่อให้ทุกคนสบายใจท่านก็ ขอพ้นจากหน้าที่เขาได้เรื่องราวมีแค่นี้ ใช่ไหมครับ เนี่ย แต่วันนี้นะเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วครับ มันเป็นเรื่องใหญ่นะ กระทรวงต่างประเทศคุณก็เตรียมคำตอบแล้วกันว่าคุณจะตอบ รัสเซีย จีนอิหร่านยังไง กับการที่ผอ.ช่องห้าเนี่ยนำเสนอข่าวจีน รัสเซียอิหร่านแล้วทำให้ถูกปลดอ่ะ เออ เห็นไหมครับเขาจะมองประเทศไทยยังไง คิดสิครับอย่าคิดจะเลียไข่อเมริกาจนนั่งลืม ผลประโยชน์ประเทศชาติพี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะวันนี้เรากำลังจะทำการค้าเราจะมีออเดอร์ข้าวมาจากอิหร่าน เราพยายามเจรจาให้จีนช่วยเปิดทางให้นำสินค้าผลไม้จากประเทศไทยเข้าจีน เรากำลังขอ ความช่วยเหลือจากรัสเซีย เพราะเรากำลังขาดแคลนวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์ มึงรู้เปล่าวันนี้ เรากำลังขาดแคลนอาหารสัตว์ นี่ ผมเล่าให้ฟังก่อน เออนะครับใช่ไหมเมื่อสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยการดำเนินการทูตนะครับก็คือการสร้างมิตรครับไม่ได้สร้างศัตรู นะกระทรวงการต่างประเทศนะครับ คุณต้องสร้างมิตรครับไม่ใช่สร้างศัตรู ผมก็ไม่เข้าใจทำไมนายดอนถึงหนังเหนียวเหลือเกินนะ ได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศประเทศไทยไม่มีใครเก่งกว่านายดอนเลยครับ ถึงจะต้องเอาแต่นายดอนเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศมาตลอด แล้วก็ชักศึกเข้าบ้านตลอดเวลา อิหร่านเองก็เสนอที่จะช่วยเรานะเพราะรู้น้ำมันเราแพงนะ ครับเราก็อิงครับอิงดูไบอิหร่านก็ยินดีจะขายน้ำมันให้เราราคาที่ถูกรัสเซียก็เช่นกันนะครับ ประชาชนไทยกำลังเดือดร้อนครับ มีมิตรประเทศเขาจะพยายามจะช่วยเหลือเราแล้วเขาบอกเขาเข้าใจสถานการณ์ของประเทศไทยเขาไม่ได้โกรธเรานะ เขารู้อยู่แล้วว่าเราถูกอเมริกาบีบนะครับ นะ วันนี้ผมไม่เห็นนายดอนไปทำการค้ากับประเทศไหนเลยนอกจากเอาใจอเมริกาประเทศเดียวอะ ไม่งั้นคุณสนธิก็จะโจมตีนะ ผมก็ไม่ใช่สาวกคุณสนธินะแต่การที่คุณสนธิกล้าพูดขนาดนี้ก็แสดงว่า ต้องมั่นใจแล้วว่าเรื่องนี้คือความจริง เห็นไหมวันนี้นะถือเป็นงานสูญเสียของช่องห้าเลยนะผมยังไม่เคยเห็นผอ.ช่องห้าคนไหนที่มีวิสัยทัศน์แบบนี้เอาแค่นี้ แต่ผมก็รู้แล้วสไตล์บิ๊กตีนี่คือแม่ง เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอนะ ผมก็เคสนี้นะแม่งอาจจะกลายเป็น เป็นประเด็นใหญ่อะ แล้วท้ายก็จริงอย่างที่ผมคาด ถ้าถูกสั่งแบบนี้กลัวบิ๊กตี๋ออก แล้วก็จริงด้วยนะท่านก็บอกโอเคงั้นเพื่อให้ทุกคนสบายใจ ให้ผอ ผบทบท่านก็ไม่ต้องลำบากใจด้วย นะครับถ้าเกิดว่าท่านจะ ยังดื้อดึงมันก็ไม่มีประโยชน์ ก็เป็นการขัดคำสั่งอีก ใช่ไหมดังนั้นท่านก็เลยเอาตัวท่านออกมาจากเหตุการณ์ซะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้สบายใจ นี่ครับ ถึงบอกว่า ผมก็ไม่เคยเจอทหารแบบนี้นะ ไม่ยื้อด้วยใช่ไหมครับถ้ามีออกเลย แล้วท่านก็ไปบอกลาพนักงานแล้วก็เดี๋ยวจะมีเรียกพนักงานมาคุยเรื่องวันที่ห้านะท่านจำไม่ผิด ผมรู้เยอะขนาดนี้นะ ว่าวันที่ห้าท่านจะประกาศอย่างเป็นทางการ วันที่เจ็ดจะมีผล นะครับ วันที่เจ็ดจริงๆเป็นวันที่เราจะมีการแถลงข่าว เรื่องการสร้าง ละคร นะครับ ถนนแห่ง เกียรติยศ นะครับ ท่านก็มีผล ก็คือ ยุติบทบาทวันนั้นเลยแล้วท่านก็เอางานใหม่ให้คนใหม่ไปเลยนะ ผมว่าสปิริตนี่ก็แบบนี้ก็หายากนะ ถ้าเป็นคนอื่นคงจะยื้อแล้วคงจะยอมนะ ผมเชื่อเป็นคนอื่นนะถ้าถูกสั่งมานี่ก็ยอมนะ เพราะการเมืองสั่งมาไงก็ต้องยอมทำตามครับ นะแต่พี่ตีแกไม่ยอมไงบอกเฮ้ยถ้าในเมื่อผมบริหารช่องห้ารับผิดชอบช่องห้า ความเป็นความอยู่ของช่องห้ามันอยู่ที่เขาไม่ใช่แบบอยู่ให้คนอื่นคนอื่นมาสนใจเลยว่าช่องห้าขาดทุน เห็นไหมครับ บอกไงว่าช่องห้าขาดทุนในพวกนักการเมืองพวกนี้มันสั่งต่างๆเนี่ยมันเคยรับผิดชอบไหม มันก็ไม่รับผิดชอบ ฉะนั้นช่องห้าต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง แล้ววันนี้นโยบายของกองทัพก็ไม่ฝักใฝ่การเมืองมันก็ประสานกันนะครับแต่ท้ายสุดวันนี้นะก็ถือว่าประเทศเราก็ได้สูญเสียนะ คุณลองคิดดูเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันเนียนนี่กว่าการอ้างว่าความเป็นเข้าไปทำข่าว เข้าไปพบและขอให้ทูตช่วยหน่อย นะในการที่เราอยากจะได้ตลาดในการขายผลไม้เราอยากได้ตลาดในการขายข้าว แต่เราก็ยินดีนะถ้าเกิดมีสินค้าอะไรที่เราถ้าประเทศไทยขาดเราก็ยินดี เราก็ยินดีจะช่วยซื้อนะ แล้วเรายินดีด้วยจะส่งนักเที่ยวไทยเนี่ย ไปเที่ยวเพราะตอนนี้ไทยก็เที่ยวญี่ปุ่นเกาหลีอยู่แค่นี้แหละฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดจะเป็นอะไรมากถ้าเกิดคนไทยจะไปเที่ยว อิหร่านบ้าง ไปเที่ยวตะวันออกกลางบ้างไปเที่ยวจีนบ้างไปเที่ยวรัสเซียบ้างก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ แล้วเราก็ไปเสร็จปุ๊บเขาก็มาเที่ยวเราก็แลกเปลี่ยนกันเราจะไม่ได้จำกัดนักเที่ยวอยู่แค่ไม่กี่ชาติอ่ะ เห็นไหมครับน่าเสียดายไหมพี่น้อง ผมเสียดายมากเลยนะ คุณลองคิดดูคนอย่างผมนี่ครับ การที่จะยอมทำงานร่วมกับใครคุณคิดว่ามันเรื่องง่ายนะ เอาแค่นี้แล้วกันนะ ศักดิ์ศรีเกียรติยศผมบอกสิ่งที่ผมกลัวสุดนะ ผมกลัวว่าวันหนึ่งที่ผม ยุติการทำหน้าที่แล้วผมจะยืนอยู่ตรงไหนของสังคมไทยนะ บรรดาพรรคการเมืองหลายพรรคที่ยื่นข้อเสนอให้ผมอะผมบอกผมไม่ได้ห่วงตรงนั้นนะ ผมห่วงวันที่ผมเลิกเล่นการเมืองผมจะไม่มีที่ยืนในสังคมนั่นเอง ผมอายุขนาดนี้แล้วผมไม่อยากให้ลูกหลานครอบครัวหรือญาติพี่น้องต้องอับอายฉะนั้นผมจึงจำเป็นต้องระมัดระวัง นะมีหลายพรรคการเมืองจะดึงผมไปอยู่นี่ผมไม่เอาดีกว่า ถ้าอยากผมช่วยงานนะวันไหนท่านเป็นรัฐบาลก็มาเชิญผมยินดีไปช่วยนะแต่ถ้าให้ผมเข้าไปอยู่ในเป็นพรรคเป็นลูกพรรคผมไม่เอา นะครับผมกลัวว่าวันหนึ่งนะ ถ้าผมรับใช้การเมืองไปเนี่ยแล้ววันนี้ผมเลิกเล่นการเมืองขึ้นมาผมไม่มีที่ยืนในสังคมครับ ผมจึงขอปฏิเสธการเมืองตั้งแต่วันนี้ผมรู้แล้วการเมืองมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด นี่คือเหตุผลที่ทำไมที่ผมไม่ยอมเดินถนนการเมืองต่อ วันนี้เหมือนกันงานที่ผมมาทำงานช่องห้า เพราะผมเห็นแล้วว่ามันเกิดประโยชน์แก่ประชาชน ผมรู้วันนี้เรามีเกษตรกรเรานี่กำลังเดือดร้อนมากเลยพี่น้องเพื่อนผมนี่เป็นชาวสวนผลไม้อยู่จันทบุรีเนี่ย วันนี้นะถ้าไม่มีตลาดรองรับเนี่ยมันชิบหายแน่จะบอกวันนี้โค่นพริกไทย โค่นเงาะมาปลูกทุเรียนว่าตอนนี้ทุเรียนราคาดีชิบหายถ้าจีนไม่ซื้อชิบหายไหมครับ นี่